พี่นุกเอาเอง อ่ะพี่ก็ไม่โอเคละหนึ่งเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอะทำไมมีอะไรแบบคุยกันเลยไม่ได้ต้องมาลำบากคนอื่น
ฮ่า
get ปะอ่ะ
อ่า
และทีนี้พอมาคุยกับพี่นุกเขาก็ดูคิดมากที่แบบว่าโจไปบอกซีโร่ใช่ไหมว่าพี่อะเคยคุยกับเทส
ไม่ถึงพี่นุกคิดมากหรือพี่ซีโร่คิดมาก
พี่ซีโร่คิดมาก พี่นุกบอก
อ่า
กูจะคิดมากเรื่องส้นตีนอะไรไรโจ
ก็ไม่รู้ก็ถามดู
หมายถึงเออ เขาจะคิดอะไรล่ะแล้วอ่ะแล้วพี่นุกแบบลองคิดมุมเมนี่นะคือแบบเราเป็นเพื่อนกันถูกไหม
อือหือ
แล้วอยู่ดีๆถ้าเมนี่ไปพูดกับเขาว่าโอ้ซีโร่เมนี่เคยคุยกับเท็ดดี้นะ
ถูก
คืออะไร บอกทำไม
อ่าเข้าใจ
คือเขาอะเขาเคยพูดกับเมนี่เว้ยว่าเขาอะมีปมแล้วเขาก็แบบเหมือนเชิงเพื่อนคุยกันอะเออระบายอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะไม่คุยกับคนที่เคยคุยกับคนในดูไว้ อะเมนี่ก็รับรู้ แล้วคือแล้วเราเป็นเพื่อนกันอะเมนี่จะเคยคุยกับคนในดูไว้หรือไม่เคยคุยหรือจะคุยแค่อาทิตย์เดียวหรืออะไรก็ตามทำไมเมนี่ต้องบอกเขาด้วยอะ
อันนี้ไม่รู้มันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่สองคน
ว่าไงเธอ
ก็ใช่ไงอ่ะพี่นุกลองแบบอ่ะเมนี่ปรึกษาพี่แหละพี่คิดว่าไงอ่ะคือถ้าอยู่ดีๆเมนี่ไปบอกซีโร่ว่าอุ๊ยซีโร่เมนี่เคยคุยกับเท็ดนะอย่างเงี้ยแบบ
เขากินแล้วเขากินแล้วเขาสั่งเย็นตาโฟมากินแล้ว
มันก็จะกลายเป็นแบบ
เหมือนเราแก้ตัวไว้ก่อนอะเออเหมือนแบบ
เป็นมากกว่าเพื่อนถูกไหม
แต่ที่โจบอกอ่ะเพราะว่า
แต่ เราเป็นเพื่อนเราเป็นแค่เพื่อนกันอะแล้วเมนี่จะเคยคุยกับใครแล้วมันทำไมอะ
แต่ที่โจบอกอ่ะเพราะว่า
อ่ะไอโจว่าไง
ถึง แต่ที่โจบอกเพราะว่าเขาก็ต้องรู้อยู่ดีไง
เออพี่ก็ไม่ได้อะไรถ้าเขาจะรู้อะแต่พี่แค่งงว่าพอเขารู้แล้วเขาเป็นอะไร
ก็ถ้าเขาอะไรก็อาจจะเพราะว่าเขารู้สึกกับพี่มากกว่าเพื่อน
ถูก
เพราะโจอะดูทรงรู้ละว่าพี่
ไม่แต่ใครถามเขาก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนเข้าใจป่ะพี่ก็เลย
ก็รู
ไม่ก็คือมันก็
เข้าใจว่าเออ้เพื่อน
ก็รู้ว่าเขาบอกว่าเพื่อนเขาก็
ให้เกียรติเมนี่ด้วยเปล่า
ไม่ได้ไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยใครจะจีบเขาก็จีบเลยอะอย่างตอนนั้นอะเทสอะจีบก็จีบเลย
พี่เรามองอ่ะพี่เรามองในมุม
แต่ถ้าเป็นพี่ถ้าพี่เป็นทีโร่นะ
พี่เรามองใน
มันก็ต้องมีช็อกบ้างแหละถ้ามันไม่รู้ไง
อืมอืม
ว่าสมมติว่าเคยคุยกับคนในแก๊งถ้าถามว่า
ถูก พี่ลองมอง
อนาคตอาจจะเป็นไงไม่รู้ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ติด
มันแล้วแต่คนว่ะแต่เขาเป็นคนคิดมากแบบมาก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 อะแล้วไม่ได้พยายามจะ
มันเรื่องธรรมเรื่องปกติ
เออไม่ที่ผ่านมาที่เราเป็นเนี่ยอยู่ด้วยกันมามินี่ก็พยายามเหมือนแบบว่าอะไรที่เขาคิดมากก็แบบเอ้ยอย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่าแต่พอเขาไม่มีปัญหากับมินี่เองอะแล้วเขามาเป็นอย่างเงี้ยมันเซ็งๆว่ะพี่แบบมินี่ชอบคนแบบแมนๆคุยกันน่ะเข้าใจไหมแบบ
มัน
ก็ถ้าเขาติดเขาก็ถามมาเลยไม่ใช่ว่าแบบไปถามพี่นุกดิ
อาจจะนอยอยู่หรือเปล่าแบบว่า มันเอาจริงๆก็เพราะว่ามัน
แล้วไม่ได้ผิดหรอที่ไม่ได้ไม่บอกเขา <chuckles> คือ
ไม่ได้คิดมันไม่ได้คิดแค่เพื่อนไงมันก็เลยคิดเยอะเรื่องปกติอยู่แล้ว
อันนี้คือพี่คิดแบบนั้นไปแล้วถูกไหม
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถึง
ดูจากการที่พี่มองนะ
ไม่ได้ไม่รู้อะก็ใครถามเขาก็บอกเพื่อนเพื่อน
แล้วโจก็บอกว่าเมนนี่ก็คิดมันมากกว่าเพื่อนเหมือนกันไอ้โจบอกรู้สึกได้บอกงี้
คืออามันเมนี่อะเมนี่ก็มีเอ๊ะจากสิ่งที่เขาคิดเมนี่
คือพี่อ่ะ รู้สึกดี
ใช่ๆๆอ้าวก็เขามาช่วยตกปลาให้เขามาแบบจะมาซื้อ
เห็นไหม โอ้โห
Baller แบบจะช่วยออก Baller ให้
โอ้
โอ้โห
แบบมาทำข้าวไว้ให้
สายเปย์
ความ
กิน
ความจริงแม่งกระจ่างเลยว่ะพี่นุกไอ้เรื่อง
สายเปย์
เขามาทำข้าวไว้ให้กินที่นี่อะแล้วก็มาช่วยตกปลาที่นี่ให้เมนี่แบบมีเงินส่งแก๊งแบบว่า
ที่เราคุยกันกับพี่เฮต้าแลนด์อ่ะ
โอ้
Baller เมนี่ขาดเงินครึ่งนึงเขาก็แบบจะช่วยออกให้เมนี่ไม่เอาเขาก็เลยบอกว่างั้นยืมไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาดีกับเมนี่เข้าใจเปล่าแต่เมนี่ก็ไม่อยากคิดไปเองเพราะว่าเขาก็พูดกับคนอื่นใครถามก็บอกว่าเพื่อนเมนี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นเพื่อนเออก็ แล้วอยู่ดีๆให้เมนี่ไปพูดว่าเคยคุยกับเท็ดนะอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยแบบอ้าว พูดทำไมอะ
ก็เนี่ยก็พี่ก็แต่ไม่รู้นะแต่ว่าในมุมมองโจอ่ะคือโจรู้ว่าพี่สองคนอ่ะมัน
อีก 3 นาทีเข้ารูปนะตัว
มีอะไรที่มันมากกว่าเพื่อนเว้ยมันก็ต้องบอกไว้ก่อน
ก็เขาดูแลพี่แบบนี้อะเข้าใจเปล่าคนอื่นมันจะคิดแบบ
ก็รู้คือโจก็ไม่ได้ว่า
คือจริงๆ
นั้นก็ไม่แปลก
ใคร
คือจริงๆเราก็
เออ
แต่โจแค่บอกให้ฟังว่าโจก็ต้องบอกพี่ซีโร่เพราะเขาเป็นคนในแก๊งถูกไหมพี่โจเป็นคนในแก๊งโจ
รู้สึกได้ใช่ไหมล่ะ เออถ้า คือดีกว่ามันรู้ทีหลังไง
คือถ้าสมมติโจปล่อยให้พี่เลยเถิดไปจนถึงวันหนึ่ง แบบเป็นแฟนอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งบอกอ่ะกับบอกอย่างเงี้ยอันไหนไม่ละ อันนี้ก็ดีกว่ากันนะ
หนักกว่าเก่าอันนี้หนักกว่าเก่า
ถูกไหม
พี่จริงๆอะตอนที่ซีโร่เคยพูดว่าแบบว่าไม่ติดที่แบบว่าไม่อยากคุยกับคนที่เคยคุยในแก๊งอะ อ้าวก็คือแบบเออโอเครับรู้แล้วแต่ในมุมของพี่อะก็เราเป็นเพื่อนกันอะอยู่ดีพี่จะไปเสนอหน้าบอกเขาทำไมว่าพี่เคยคุยกับคนในดูไว้นะอะไรเงี้ย get feel ใช่ไหม ที่พี่ไม่พูดอะ
เข้าใจ
อืม แต่มันไม่ใช่ว่ามันบอกไม่ได้ก็เนี่ยแต่แค่รู้สึกว่าเขารู้แล้วเขามาเป็นอะไรวะเนี่ยแบบ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาจะไม่โอเคขึ้นมาจริงๆต่อให้เราอธิบายอะไรไปแล้วเขาไม่โอเคก็เป็นเพื่อนกัน ก็เพื่อนอะ
ก็รู้ว่าแต่แค่นี้มันก็ทำให้พี่รู้แล้วว่าการที่พี่ซีโร่เปลี่ยนไปอ่ะคือเขาไม่ได้คิดกับพี่แค่เพื่อน
แต่เนี่ยเขา
ถูกไหม
แต่เชื่อไหมเขาอะเขาต่อให้ทุกคนคิดกับเขาแบบนั้นไปแล้วใช่เปล่าแต่เขาก็ปากแข็งอยู่ดีอะขนาดพี่นุกดูดิเรื่องอีเส้นก๋วยเตี๋ยวอีเส้นบางๆเลยนั่นน่ะเขายังไม่ยอมรับเลยว่าเขาพูด
อ่า
เขาแบบเชิงหนาทุกเรื่องอะ
อันนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์พี่ก็ต้องคุยกันเอง
ที่มึงไอ้นี่ไว้อะ
แต่โจไม่ได้ผิดแต่โจผิดไหมอะในมุมมองพี่
ไม่
โอเคแต่พี่ว่าโจนะ
คือมึงอาจจะชอบแกล้งกูหรือว่าแบบอะไรก็ตามนะเว้ยแต่เขาต้องเขา
มันไม่ใช่แกล้งโจ เอ้ยมันไม่ได้แกล้งพี่ โทษโทษโทษเบอร์เบอร์เบอร์
<laughs> พูดชื่อตัวเองทำไม เออแบบไม่แต่โจไม่ผิดอยู่แล้วที่ไปบอกเขาอะมันอยู่ที่ว่าเขาจะแบบจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเว้ยวิธีการจัดการเขาอะแต่วิธีการของเขาก็คือแบบไปคุยกับพี่นุกดิ
ถูก
เนี่ย
เขาคงไม่อยากพูดหรือเปล่า
ถ้าไม่พูดก็ต้องไม่พูดไปเลยอันนี้คือเกริ่นมาว่าแบบเนี่ยมีอะไรเมนี่มีเรื่องอะไรที่ไม่บอกซีโร่นะ
ไม่มันก็อยากรู้จากปากเวนนี่ไง บอกว่าเผื่อเวนนี่แบบว่าไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จากปากเมนี่แต่เมนี่ถามว่าเรื่องอะไรบอกไปคุยกับพี่นุกดิ
พี่ก็ต้องคุยกันตรงๆโทรเลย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 
มันคุยยากว่ะมันคุยด้วยยากอะทำไงดี ไม่เนี่ยเขาบอกมาแล้วนะนี่ตอบกลับไปเขายังไม่ตอบกลับมาเลยเขาอยู่ไหนไม่รู้
เออเบอร์ซีโร่เบอร์อะไรอ่ะ ขอหน่อยดิพี่ไม่มีวะ
เอ่อ 9690พี่เออพี่ลองทักไปดิว่าเขาอยู่เปล่าเขาไม่ตอบเมนี่น่ะ10 20นาทีแล้ว
9690
เออ คือไม่ได้เข้าใจว่าเขาตมไปแล้วนั่นน่ะ อยู่เปล่าไม่รู้ เราคุยกันง่ายๆก็ได้ปะวะแบบมีอะไรก็ เปิดอกคุยกันอะ แล้วพี่นุกก็รู้เรื่องเท็ดดี้ได้ไม่ได้แบบแทบอยากจะแบบไม่อยากจะจำด้วยซ้ำอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่ารู้ครับรู้
แม่งแบบว่าอาทิตย์เดียวแล้วก็แบบ เขาจีบไปเรื่อยอยู่แล้ว
มึงทำไม่นี่ท้องเหรอไวะไอ้นุก
เอ้ยพี่ใจเย็นแล้วมี่ก็ไปทำแท้งอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่คือตอนนั้นอ่ะเหมือนประมาณว่าเขาอ่ะจีบมินี่ใช่ป่ะอ่ะมินี่ก็จีบก็ไม่มีใครอยู่แล้วก็คุยด้วยได้ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบคือ
ก็ชอบ
หมาย
แต่คุยด้วยได้
ชอบ
ถึงไอ้นุกจีบอะนะ
ไม่ก็แย่แล้วพี่
อ๋อ
เท็ดดี้พี่
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แล้วเราเป็นพี่น้องกันพี่กับพี่นุกอะ
คิดอยู่แต่ว่าไม่เคย
ฮะอะไรนะ
<laughs> หลอกหยอกหยอก
แล้วทีนี้ใช่ไหมคือเขาอะเทสอะเขาตอนนั้นอะเหมือนมินี่อาจจะเหมือน ทีทเขาไม่เหมือนกับสาวๆคนอื่นมั้งเขาก็เลยไปหาสาวคนอื่นระหว่างที่จีบมินี่อยู่อะแล้วมินี่มารู้อะ แล้วผู้หญิงคนนั้นอะ
วันนั้นก็หนักอยู่ที่บ้านน่ะพี่จำได้อยู่
ผู้หญิงเออที่บ้านอะเมนี่ก็โอ้โหพูดแรงอยู่อะคือเขาเมนี่ยุอะตรงที่ผู้หญิงคนนั้นนะมาเล่าให้เมนี่ฟังว่าเทสอะไปพูดว่าอ๋อคนชื่อเมนี่ที่คนในแก๊งพูดถึงอะเหรอเขาว่ามาจีบเทส แบบเขาเอาข้าวมาให้เทสที่หน้าบ้านทุกวันน่ะแต่คือความจริงอะมันสลับกันคือเขาเป็นคนจีบเมนี่เอาข้าวมาให้เมนี่ที่สภาทุกวัน get ปะก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมต้องไปโกหกผู้หญิง ด้วยอะไรแบบว่าเราทำอะไรสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยชิงธงลืมดูเวลาไอ้สัตว์กูสาดได้คนล่าสุดไอ้เหี้ย
นั่นแหละก็เลยไม่อยากจะจำเข้าใจปะแล้วมันก็แค่อาทิตย์เดียวอะ จริงๆแบบจะนับว่าเป็นคนคุยไหมอะมันก็แค่เขามาจีบแล้วเราก็อ่ะคุยด้วยแค่นั้นเอง ยังไม่ทันได้อะไรเลยอะ
ไม่แต่ตอนนี้เคลียร์เรื่องซีโร่ก่อนเรื่องไอ้เท็ดช่างมัน
เออนั่นน่ะดินั่นแหละ อันนี้แค่พูดในมุมเรื่องเท็จเฉยๆว่าแบบ <chuckles> เอาจริงแม่งตลกอะแบบ <chuckles> ไม่
มาละ
ใครอ่ะใครมา
ใครอะ
ผมมาละเมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์มา
ไอ้แหวนไปไหนวะ
ไอ้ทอง
อ๋อ เออแล้วเขาตอบไหมพี่นุก
คือมันไม่เกี่ยวหรอกเรื่องเอเทสตัดทิ้ง
ยังอยู่เหรอ
แต่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วเว้ยพี่มันไม่มีทางลบได้ คือต่อให้พี่จะบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็ตามแต่มันเกิด
รัดเข็มขัด
ไม่อันนี้พี่คุยกับแบบเนี่ยตรงนี้เฉยๆแต่ถ้าพี่บอกซีโร่พี่ก็พูดตามความเป็นจริงนะมันก็คือแบบนี้แต่ถ้าเขาจะไม่โอเคก็แล้วแต่เขาอ่ะพี่คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอ่ะอืม
ขึ้นไปแล้ว โอเคงั้นพี่ก็ต้อง ไปคุยกันเองอ่ะพี่ก็ต้องบอกว่าที่ไม่ได้บอกเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
ก็เนี่ยเขาไม่ตอบพี่ 20 นาทีละ
มันก็คือเหตุผลแล้วมันก็คือคำตอบแล้วแหละที่เขาไม่ตอบพี่อ่ะ
เอาพี่นุกทักไปเขาตอบปะเขาอยู่ปะ
พี่ฟังนะการที่เขาไม่ตอบพี่อ่ะมันคือคำตอบเว้ย
ไม่ใช่พี่นุกพี่คุยกับพี่นุกอยู่
ขอโทษครับ
เขาตอบพี่นุกป่ะพี่
ไม่ตอบไม่ตอบ
โทรดิโทรดิ
เขาไม่อยู่เหรอวะ
พี่ทักไปหาไปแล้วบอก
โทรดิลุง
กูเหรอ
ลุงเนี่ยโทรเลย
มึงก็โทรดิมึงก็โทรดิ
ไม่เอาผมไม่มีเบอร์ พี่ไม่นี่โทรดิพี่ไม่นี่เราโทรกันดินะ
9690 เนี่ย
ไม่เดี๋ยวต้องไป AirDrop แล้วเนี่ยโทรทำไมอะตอบแชทยังไม่ตอบเลยให้โทรไป
airdrop อะไร
AirDrop แก๊ง 2 ทุ่มไงพี่
2 ทุ่ม
ไม่ต้อง
ไม่เล่นเหรอ
อีกตั้งครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยแค่โทรศัพท์เว้ยพี่
เซ็ตของปะวะ
แก
ไม่เรื่องเมนี่มึงปล่อยไปเถอะ
เป็นไงล่ะเพื่อนไม่จริง
กับซีโร่อะ
โพลีแคทเหรอ
ไม่ต้องอะไรไปเพื่อน
ทำไมอะครับพี่
คืออะไรวะ
อะไรวะ
พี่ทะเลาะกันเหรอ
ไม่กูหมายถึงที่มึงไปนั่งฟังมาเมื่อกี้กู อย่าไปยุ่งเลย
กูเออเขามาปรึกษากูก็ฟัง
ไม่ต้องปรึกษาไปเพื่อนกูจะบอกให้เรื่องเฮี้ยนี่ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกเขาบอกเขาไม่คิดอะไรกับซีโร่แต่ที่เขากำลังปรึกษาคือเขากำลังจะอยากยื้อซีโร่นะ
คือต่างคนต่างมีความคิดส่วนตัวนั่นแหละต่างคนต่างคิดทั้งคู่อะแต่แค่ปากแข็งถ้าถามกูนะ
ใช่ เออใช่
ไอ้ซองไปซ่อมไฟกัน
ถูก
ครับพี่
แค่ซีโร่ก็ฟอร์มหนา
ได้ครับพี่ ก่อนไปซ่อมไฟขอไปคลายเครียดแป๊บนึงได้ไหมครับ
แต่ซีโร่ส่วนหนึ่งซีโร่มันทำถูกสำหรับแบบคนรู้จักกันนะกูจะบอกให้นะ
ไอ้ท้องจะตาย
สำหรับซีโร่อ่ะอันนี้สำหรับมุมกูอ่ะ
เย้คุณสวัสดีครับ
อันที่มึงจะเลิกคุยกับใครสักคนหนึ่งเพราะว่าเขาเคยคุยกับน้องน้องที่รู้จักกันมาก่อน ถูกปะล่ะ